เกิดอะไรขึ้นกับ manchesterunited เรียกได้ว่ากำลังเป็นประเด็นร้อนแรงกันมากๆครับ หลังจากที่แมนยูนั้นแพ้กับบาเยิร์นมิวนิกไปอย่างฉิวเฉียด โดยจำนวนประตู สี่ต่อสาม แถมก่อนหน้านี้ก็ยังแพ้คาบ้านให้กับทีมเป็นรองอย่างไบรตันไป สาม ประตูต่อหนึ่ง หลังๆมาไม่รู้เป็นอะไรครับ แพ้ติดต่อกันหลายนัดเหลือเกิน แต่อย่าเพิ่งด่าทางทีมงาน Top Score นะ ที่จะมาพูดวันนี้ไม่ได้จะมาด่านะครับ แต่จะมาวิเคราะห์กันว่าหลังจากที่หมดยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ปีศาจแดงก็ตกต่ำลงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน สิ่งเหล่านี้มันเกิดจากอะไรกันแน่ จากเมื่อก่อนครับที่ได้ยินชื่อทีมทีไรก็รู้แล้วว่ามีโอกาสชนะสูงมากๆ แต่เดี๋ยวนี้พอแมนยูจะแข่งกับทีมไหน โอ้โห เดาไม่ออกเลยครับว่าจะแพ้หรือว่าชนะ มัน ห้าสิบต่อห้าสิบ ความน่าเกรงขาม ความน่ากลัว แทบจะไม่มีหลงเหลือให้เห็น สังเกตได้ชัดเลยว่าความเชื่อมั่นของแฟนบอลเริ่มสั่นคลอนแบบไม่น่าเชื่อ ขนาดมีระดับ world class อย่าง ซี อาร์ เซเว่น เข้ามาก็ยังไม่เกิด แล้วอะไรกันล่ะที่ทำให้ฟอร์มแมนยูดิ่งลงเหวได้ขนาดนี้ เหตุผลแรกคือการครองบอล คุณเคยสงสัยไหมครับว่าอะไรที่ทำให้แมนซิตี้ถึงคว้าชัยชนะได้เกือบทุกนัดที่ลงเล่น กุญแจสำคัญมันก็มาจากการครองบอลล้วนๆ ถ้าเทียบจากค่าเฉลี่ยการครองบอลของทีมผีแดงแต่ก่อน จะอยู่ที่ราว ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าวัดในปัจจุบันนี้ก็ลดลงมาแตะ สี่สิบเจ็ด ซึ่งมันถือว่ามีการเสียบอลที่มากกว่าครึ่งเลยทีเดียว และสาเหตุหลักๆก็น่าจะมาจากความไม่คุ้นชินและการเปลี่ยนแผนของเทนฮากที่เน้นเพรสซิ่งดุดันจนเกินไป เน้นไล่คู่แข่งแล้วก็ครองบอล จากนั้นก็ทำการสวนกลับเพื่อประตู แต่จังหวะที่กำลังบุกนี่แหละครับที่เป็นปัญหาสุดๆ สังเกตนะครับ เวลาที่ทีมผีแดงบุกทีไร กองหน้ากองหลังกองกลาง จะไปกระจุกตรงกรอบเขตโทษกันซะเยอะ และเมื่อโดนเขาสวนกลับขึ้นมาก็กลับกันแทบไม่ทัน เห็นกองหลังอยู่แค่แค่สองคนเท่านั้นครับ สุดท้ายก็เป็นไงอ่ะ ก็อีกตามเคยเสียประตูจนได้ ฉะนั้นผมมองว่าแมนยูควรปรับปรุงเรื่องนี้ด่วนๆ เพราะถ้าครองบอลไม่ได้ นั่นก็หมายถึงคุณต้องไล่วิ่งฝั่งตรงข้ามแทบทั้งเกม และผลที่ตามมาคืออะไร นักเตะเหนื่อย เล่นไม่ออก เล่นไม่เต็มที่ และก็เป็นอย่างที่เราเห็นเห็นกันนี่ไง เหตุผลต่อมา ความไม่เข้าขา ฟอร์มไม่เข้าที่ หากจะดูว่าความสามัคคีและฟอร์มสำคัญขนาดไหน นู่นเลยครับ เรือใบสีฟ้า มีเห็นออกจะบ่อย ผมไม่ได้เป็นแฟนแมนซีนะครับ แต่ถ้าอยากจะพัฒนา แล้วก็ต้องมองทีมที่ดีกว่า ถ้าคุณไม่เห็นภาพเริ่มมาที่คนแรกเลยครับ เมสันเมาท์ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ฟอร์มไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่ แถมเจ้าตัวนั้นยังถูกเทนฮากจับมาเล่นมิดฟิลด์ตัวต่ำ มันก็เลยก่อให้เกิดความสับสนมากกว่าเดิม เนื่องจากบทบาทของเขาควรตกไปอยู่กับอลิกเซนมากกว่า โดยปกติแล้วเมาท์เนี่ยต้องสวมบทบาทกองกลางตัวรุกครับ แถมเจ้าตัวก็ยังเกิดเจ็บหลังพักไปหกสัปดาห์ติด เมื่อลงสนามไปแล้วฟอร์มก็ไม่ปังซะด้วย สัมผัสบอลก็น้อย จ่ายก็ไม่สำเร็จ เลี้ยงบอลผ่านยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับ คนต่อมา ซานโช เรื่องความเร็วผมถือว่าโอเคนะครับ พอถูๆไถๆไปได้ แต่เรื่องการสร้างสรรค์และการจบสกอร์ก็ยังทำไม่ดีเท่าที่ควร ขนาดผ่านบอลให้เพื่อนไปเช็คบิล โดยการจ่ายบอลตัดเข้าในก็สอบไม่ผ่านเช่นกัน ทั้งๆที่เขามีบทบาทป้อนบอลเข้าหาปากประตูเป็นหลัก แต่ก็ยังทำได้บ้างไม่ได้บ้าง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนครับที่แฟนบอลผีแดง ต่างส่ายหัวกันไม่เลิก คนสุดท้ายครับ ฮอยลุน บอกตามตรงนะครับว่าไอ้หนูคนนี้ยังไวไปมากๆสำหรับทีมผีแดง ถ้าปั้นไอ้หนูคนนี้ไม่ได้แล้วก็โอ้โหรับรองครับ ปีศาจแดงมีปัญหาใหญ่แน่ๆ จนถึงตอนนี้เขายังไม่สามารถทำประตูได้เลย แถมมีปัญหาเจ็บหลังทำให้ไม่อาจประเดิมสนามกับสีเสื้อใหม่ได้ ยิ่งมาคัสแรชฟอร์ด ผีเข้าผีออกอยู่แบบนี้ โอ้โห วิกฤตครับ บอกเลยว่าวิกฤต และเกมที่มันผ่านมามีหลายจังหวะมากๆครับ ที่ฮอยลูนเนี่ยมีโอกาสส่งบอลปะทะตะข่าย แต่เขาเนี่ยก็ใช้โอกาสเปลืองโดยใช่เหตุ ไม่ว่าจะมาจากประสบการณ์ที่น้อย การปรับตัว และ timing ที่ไม่ได้ รวมถึงพลาดไปเองก็ตาม ถือว่าไอ้หนูคนนี้ยังไม่มีพิษสงเท่าที่ควร และอีกหนึ่งปัญหาที่เห็นได้ชัดเจนมากๆ ทีมแมนยูชุดนี้ขาดเสาหลักที่สามารถกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมขึ้นมาได้ครับ ถ้าเป็นยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน หรือยุคทองที่แมนยูครองพรีเมียร์ลีก บอกเลยครับว่ามีหลายคนมากๆ ที่เป็นแบบอย่างที่ดี ไม่ว่าจะเป็นวีดิกอย่างนี้ เฟอร์ดินานด์อย่างนี้ กิกส์ เอ่อ ขอข้ามแล้วกัน ลูนี่ อ่ะ คือคนเหล่านี้สามารถเป็นผู้นำที่ทุกคนเชื่อมั่นได้ แต่กับยุคของเทนฮาก ผิดกันไปหมดเลยครับ ไม่มีใครเชื่อใครต่างคนต่างเล่น ความเข้าคงความเข้าขาแทบหาไม่เจอ ถึงจะมีดาวรุ่งเยอะ แต่ก็ยังไร้ประสบการณ์ขาดความสามัคคี ยิ่งตอนที่เจอกับบาเยิร์นมิวนิกนัดล่าสุด ยิ่งเห็นโคตรชัด ทุกลูกที่บาเยิร์นสังหารจะมีคนคอยแอสซิสต์อยู่เสมอ ทำชิ่งกับเพื่อนแล้วก็เข้าไปยิงตลอดทั้งสามลูก แต่กับแมนยูครับ ถึงจะสกอร์ฉิวเฉียดไปสี่ต่อสามก็จริง แต่ทุกลูกที่ยิงผมไม่เห็นความเข้าขากันเลยแม้แต่นิดเดียว มันได้แบบงงๆอ่ะ เหมือนโยนกันไปโยนกันมา อ้าวเฮ้ยบอลกระฉอกเข้าขากู กูก็ยิงไปเลย เข้าเฉย เหมือนทุกลูกที่ยิงอ่ะอาศัยความงงๆ และความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆครับ บอกตามตรงเลย ถ้าคุณไม่เชื่อนะ ย้อนกลับไปดูครับ ทั้งสามลูก ไม่มีลูกไหนเลยที่แบบเหนาะๆ ไม่มีเลย มีแต่ได้แบบงงๆ ซึ่งมันสอนให้เห็นว่าแมนยูเนี่ยยังมีจุดอ่อน และรอยรั่วอีกมากเลยทีเดียว เหตุผลสุดท้ายครับ โค้ชที่ไม่เหมือนเดิม นับตั้งแต่การจากไปของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ก็ไม่มีโค้ชคนไหนที่สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับแมนยูกลับมารุ่งโรจน์อีกครั้งเลย กลับกันครับ ยิ่งเล่นยิ่งแย่ อันนี้แฟนแมนยูอย่าโกรธผมนะ ผมพูดความจริงก็ต้องยอมรับกันให้ได้ คือมันแย่ลงจริงๆครับ และเทนฮากก็อาจจะเป็นหนึ่งในตาบาปนั้น ช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา มีข่าวมากมายที่โค้ชคนนี้ มีปัญหากับนักเตะไม่เว้นแต่ละวันครับ ไม่ว่าจะมาจากการเข่งจนเกินไป หรือการตัดสินใจที่บางครั้งบางคราว ก็ดูใจร้ายและเผด็จการซะเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนตัวนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาล อย่างคริสเตียโนโรนัลโดเป็นตัวสำรองเฉย แถมยังรีบปอกแขนของแม็กควาย อันนี้เนี่ยผมเห็นด้วย <laughs> และยังวิจารณ์ดาวรุ่งอย่างซานโชว่าฝึกไม่หนักพอต่อหน้าสาธารณะ ยังไม่หมดครับ เขายังปล่อยตัว ดี เค อาร์ ผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่ง เพราะไม่เหตุผลว่าไม่เหมาะกับแผนการเล่น ทั้งที่แฟนผีก็รู้ว่าสาเหตุหลักๆ มันไม่ได้มาจากเขาเพียงคนเดียว ตั้งกฎไว้เยอะ แถมยังเข้มงวดเอามากๆ ห้ามมาสายทั้งการประชุมและการซ้อมในสนาม ห้ามใช้โทรศัพท์ระหว่างกินข้าว ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ในวีคที่กำลังมีการแข่งขัน และต้องตรวจมวลกล้ามเนื้อทุกสัปดาห์ เพื่อคงสภาพความฟิตและน้ำหนักที่คงที่ ทุกการกระทำมันหนักแน่นและเลือดเย็น ให้กลิ่นอายคล้ายๆกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันไม่น้อยครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ชายคนนี้ยังขาดไป และเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือบารมีครับ ในยุคของเซอร์ นักเตะทุกคนจะรู้ทันที ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่คำไหนคำนั้น กฎก็คือกฎ นักเตะทุกคนต้องให้เกียรติโค้ช ไม่มีใครใหญ่กว่าสโมสร ไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหน เขาก็จัดการได้อย่างอยู่หมัด ในเวลางานเขาทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ครับ แต่นอกสนามเขาก็เปรียบเสมือนพ่อคนหนึ่งที่อยากจะให้นักเตะได้ดีกันทุกคน ไม่ตึงตลอดเวลา รู้ว่าช่วงไหนควรตึง รู้ว่าช่วงไหนควรหย่อน และสิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้นักเตะถวายตัวและหัวใจ เล่นให้โค้ชและสโมสรจนสร้างความยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ นี่อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ที่เทนฮากยังขาดไป และก็ต้องดูกันต่อไปครับ ว่ากุนซือคนนี้จะมีจุดจบเหมือนโค้ชคนอื่นหรือเปล่า และคุณล่ะ คิดยังไงกับปีศาจแดงยุคนี้ ครั้งหน้าเราจะมาเจาะลึกถึงปัจจัยที่ทำให้เชลซี ฟอร์ม drop และย่ำแย่ได้ขนาดนี้ ใครที่ไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ที่ถึงพริกถึงขิงขนาดนี้ ก็อย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กด Subscribe หากใครนะครับไม่อยากพลาดอันดับสาระและความบันเทิงของวงการ football ดีๆแบบนี้ก่อนใคร ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Top Score กันด้วยนะขอรับ